เปิดตัวน้องตั้งใจ ลูกสาวแท้ๆ ครูเต้ยอภิวัฒน์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีค่ะ เมื่อนักร้องชื่อดังครูเต้ยอภิวัฒน์ได้ใช้วันที่ 15 กันยายน ซึ่งเป็นวันเกิดเปิดตัวลูกสาววัย1 ขวบ กับภรรยาขนมศศิกานต์ บนเวทีต่อหน้าแฟนคลับหลายร้อยชีวิต ซึ่งก็มีผู้นำคลิปมาโพสต์ลงในโซเชียลและครูเต้ยก็ได้เปิดใจบนเวทีว่า ผมอยากให้ทุกคนได้รับรู้ ผมเคยสัญญากับเขาว่า ถ้าลูกอายุครบ1 ขวบ ผมจะบอกทุกคน อยากฝากทุกคนช่วยเอ็นดูน้องตั้งใจ ขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลามา ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรา ขอให้ทุกคนมีความสุข อยู่ด้วยกันไปนานๆ อยู่เป็นกำลังใจให้พวกเรา ขอบคุณมากเลย ทางด้านขนมศศิกานต์ภรรยาของครูเต้ย ก็ได้เปิดใจทั้งน้ำตาว่า หนูไม่รู้จะพูดอะไรเลยค่ะ อยากขอโทษที่ผ่านมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกอย่าง หนูกลัวมาก หนูเคยรู้สึกว่าเป็นต้นเหตุของความรู้สึกไม่ดี หนูก็กลัวว่าจะเป็นอีก หนูขอบคุณพี่ๆทุกคนมากที่เปิดใจให้โอกาสหนูที่จะมารู้จักกันใหม่ ที่หนูมายืนตรงนี้ไม่ได้อยากจะบอก แค่อยากมาทำหน้าที่แม่คนหนึ่ง เพราะว่าหนูรักเขา และตั้งใจที่จะทำให้เขาเกิดขึ้นมาจริงๆค่ะ ซึ่งหลังจากที่ครูเต้ยได้เปิดตัวลูกและภรรยาในงานแล้ว เจ้าตัวก็ได้โพสต์รูปลูกสาวตอนแรกเกิด พร้อมกับแคปชั่นว่า เธอคือลมหายใจ เธอคือที่สุดของชีวิต รักมากที่สุดครับ ลูกสาว ซึ่งก็มีแฟนๆ เพื่อนๆ น้องๆ ศิลปิน รวมถึงแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับครูเต้ยอภิวัฒน์มากมายเลยล่ะค่ะ